ขอกินบ้างนะกระรอกเอ้ย มีขนุนอยู่4ลูกค่ะ ยังไม่แก่ดีเลย จะเก็บไว้ต้มปลาร้าขนุนนะคะ น้องกระรอกก็มาขอกินไป1ลูกแล้วนะคะ ที่เหลือเนี่ยพี่นาขอละกันเนาะ ถ้าไม่ห่อแบบนี้ก็คือไม่ได้กินนะทุกคน อยากจะกินต้มปลาร้าขนุน ใส่กระดูกหมูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช้ ถุงมาหุ้มไว้อย่างนี้เลยนะคะ มีรูเล็กน้อย <laughs> ไม่รู้จะเข้าไปได้อีกหรือเปล่า วิถีชีวิตบ้านสวนนะคะ ก็ปลูกผลไม้อะไรก็แบ่งกันนะสำหรับ กระรอกนกนะคะ เราไม่หวงเขานะคะ แต่ว่า แบ่งกันเนาะ ถ้าไม่ทำแบบนี้น้องกระรอกก็ไม่แบ่งให้เลยอะค่ะ กินคนเดียวเลยอะ แล้วมันยังไม่แก่ทุกคน เจาะเจาะแล้วก็ทิ้ง เจาะแล้วก็ทิ้ง บรรยากาศดีมากทุกคน แสงแดดอ่อนๆนะคะ สวยงามค่ะ สดชื่นมากเลยทุกคน พามาดูต้นพริกไทยค่ะทุกคน พริกไทยกำลังออก กำลังจะมีเม็ดอ่ะ มีช่อพริกไทยอ่ะน้อยๆขึ้นมาทุกคน พี่นาก็เอามาปลูกไว้ข้างๆ ต้นตะขบทุกคนหวังจะให้พริกไทยได้อาศัยนะคะ แต่ตอนนี้ ตะขบได้โอนไปแบบนี้แล้วนะ หนีพริกไทยไปแล้วทุกคน แต่ว่าพี่นาก็ไม่เอาออกนะ เพราะว่าเขายังไม่ตายนะ ก็ โอนโอนเอ็นเอ็นอย่างนี้ก็ยังอยู่ได้นะทุกคน ความคิดของพี่นานะ เดี๋ยวจะให้พริกไทยเนี่ยค่ะ เลื้อยมาบนต้นตะขบนะคะ เลื้อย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  เลื้อยมาแบบนี้นะคะทุกคน นี่เนี่ยตะขบเขายังไม่ตายใช่ไหมอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเลื้อยมาแล้วก็ให้มันเป็นห้อยระยะอย่างนี้แล้วทุกคนว่าสวยไหมอ่ะ สวยสวย คนรักต้นไม้ค่ะ ดูอะไรก็สวยงามไปหมด ชอบค่ะเนี่ยทุกคนดูสิ โอ้ยแดดดีมากเลยวันนี้ คาดว่าจะร้อนน่าดู เนี่ยตะขบเอ้ยพริกไทยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่นาก็จะให้ขึ้นตัวพริกไทย สุดท้ายแล้วตะขบ เขา ล้มนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวพี่นาก็จะให้พริกไทยเลื้อยมานี่เลย โอ้โห ถ้าเป็นไปได้นะมันจะสวยงามไม่น้อยเลยทุกคน มองไปแล้วมโนขอมโนไปก่อนนะว่ามันต้องสวยมากเลยทุกคน ทางเดินโล่งเตียน ปู่ก็มากวาดตั้งแต่เช้า เขาเป็นคนชอบเก็บกวาดแล้วทุกคนเนี่ย กวาดเป็นทางสวยงาม โอ้โห ให้ยายพูดมั่งเหอะขันอยู่นั่นแหละ เนี่ยทุกคน เสียงเจ้าไก่แจ้ก็ขันไม่หยุดนี่ทุกคนเนี่ย คุณปู่เขาจะเก็บกวาดอย่างเงี้ยทุกวันนะคะก็จะกวาดเป็นทางไปนะแต่ว่าสองฝั่งข้างเนี่ย ไม่กวาดนะคะให้ต้นไม้ทับถมกันให้ใบไม้ทับถมกัน จะได้ดินจะได้ชุ่มชื้นนะคะให้กวาดเฉพาะทางเดินนะคะทุกคน จ้า พ่อไก่แจ้ขันไม่หยุดเลย ไก่แจ้ตัวนี้ชื่อเจ้ามารวยนะทุกคนนี่พี่นาก็พามาชมนะ ความร่มรื่นของสวนนะคะเป็ดไก่กินอาหารกันเรียบร้อยแล้วจ้า